สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัด สองจุดสี่ กไก่นะครับ หน้า เก้าสิบ เนาะ ในหนังสือสสวทคณิตศาสตร์ม สอง นะครับ เล่มหนึ่ง มาดูข้อหนึ่งใหญ่ครับ จงหาค่ารากที่สามของจำนวนต่อไปนี้ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความเข้าใจกับค่ารากที่สามก่อนนะครับ เอาง่ายๆก็คือ อะไรยกกำลังสามแล้วได้ตัวนั้น นะครับ อะไรแล้วก็ยกกำลังสามแล้วได้ตัวนั้นก็คือ รากที่สามนั่นเอง หรืออะไรที่ตัวเหมือนกันคูณกันสามครั้ง นะครับ อะไรที่ตัวเหมือนกันคูณกันสามครั้งได้ค่านั้นนั้นที่เขากำหนดมาให้นะครับ เอาอย่างเช่น คราวนี้ นะครับ ยี่สิบเจ็ด อะไรคูณกันสามครั้งได้ยี่สิบเจ็ด หรืออะไร ยกกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ด มันคืออะไรครับ อ่าเรามาไล่ดูซิ เอ่อตั้งแต่สองเลยเนาะสองคูณสองคูณสองเป็น แปดอ่าเดี๋ยวเพิ่งเขียนแปดเอาสองยกกำลังสามก่อน สองยกกำลังสามก็เป็นแปดนะครับเราหารากที่สามต้องยกกำลังสาม สามคูณสามคูณสามเป็น ยี่ อ่าเป็นสามยกกำลังสามเป็นยี่สิบเจ็ด นะครับ สี่คูณ สี่คูณสี่เท่ากับ สี่ยกกำลังสามเป็น หกสิบสี่ ห้าคูณห้าคูณห้า เท่ากับห้ายกกำลังสาม เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หกคูณหกคูณหก เท่ากับหก หกยกกำลังสามเท่ากับ เท่าไหร่ครับ หกคูณหกคูณหก เป็นสองร้อยสิบหกนะครับนี่เราต้องจำได้เนาะ ต่อไปมันก็เหมือนกับยกกำลังสองที่เราท่องมานะครับต่อไปเจ็ด เจ็ด คูณเจ็ดคูณเจ็ด นะครับเจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ดได้ เจ็ดกำลังสามเท่ากับ สามร้อยสี่สิบสามนะครับต่อไป แปด คูณแปดคูณแปดเท่ากับ แปดกำลังสาม ได้ห้าร้อยสิบสอง ต่อไปเก้าคูณเก้าคูณเก้าเท่ากับ เก้ากำลังสามได้ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้านี่เราต้องจำให้ได้นะครับเหมือนกับที่เราจำเลขยกกำลังสองตั้งแต่สองยกกำลังสอง สี่เอ่อสามยกกำลังสองสี่ยกกำลังสองห้ายกกำลังสองไปเรื่อยๆนะครับคือเราจำได้ทุกค่านั่นเองทีนี้เรามาดูอะไรเอ่ยยกกำลังสามแล้วได้ยี่สิบเจ็ดอะไรคูณกันสามครั้งได้ยี่สิบเจ็ดก็คือสามคูณสามใช่ไหม ก็เป็นสามยกกำลังสามนะครับสามยกกำลังสามทีนี้ก็ เป็นไงครับตัวเหมือนกันสามตัวดึงออกมาหนึ่งตัวก็คือ ราก ราก รากที่ สามของ ยี่สิบเจ็ดคือเห็นไหมยกกำลังสามก็ตอบตัวนี้ ตอบฐานมันก็คือสามหรือคูณกันสามครั้งตัวเหมือนกันคูณกันสามครั้งเอามาหนึ่งตัวก็ตอบสามนั่นเองนี่คือการหาค่ารากที่สาม อย่างง่ายๆนะครับ ต่อมาสี่สิบมีไหมที่ตัวเหมือนกันคูณกัน สามครั้งได้สี่สิบไม่มีแน่นอนใช่ไหมตัวเหมือนกันคูณกันสามครั้งได้สี่สิบเราก็จะตอบอยู่ในรูปค่ารากที่สามแบบนี้ นะครับนี่รากที่สามของสี่สิบ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่เท่ากับนะเพราะว่าสองตัวนี้ไม่เท่ากัน ต้องตอบว่า รากที่ สามของ สี่สิบคือ นี่ ตอบอยู่ในรูปรากที่สามนะครับอยู่ในเครื่องหมายรากที่สามแบบนี้เลยนะครับ โอเคต่อมา ข้อสามนะครับห้าร้อยสิบสอง อะไรเอ่ยที่ตัวเหมือนกันคูณกัน สามครั้งได้ห้าได้สิบสองเมื่อกี้เราทดไปแล้วมันคืออะไรครับก่อนกลับไปดู แปดใช่ไหมแปดมันคือแปดนั่นเอง ก็แปดคูณแปดคูณแปด เป็นแปดยกกำลังสามนะดังนั้น ราก ที่สาม ของ ห้าร้อยสิบสองคือ คือแปดนั่นเองครับนี่คือแปด ตัวเหมือนกันสามตัวดึงมาหนึ่งตัวนะครับ โอเค ต่อไปห้าร้อย หกร้อยห้าสิบไม่มีใช่ไหมเมื่อกี้มันมีอะไรบ้างนะที่เราทดไปมี สูงสุดเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าแล้วก็เป็น เท่าไหร่ครับ เป็นอ่าย้อนกลับไปดู ห้าร้อยสิบสองนะครับห้าร้อยสิบสองเพราะนั้นรากที่สามของ หกร้อยห้าสิบเนี่ย จึงต้องตอบอยู่ใน เครื่องหมายรากที่สามนะครับ เพราะว่ามันถอดเป็นค่ารากที่สาม ไม่ได้นะครับ คือ หกร้อยห้าสิบนี่รากที่สามของหกร้อยห้าสิบ ก็ตอบอยู่ในรูป เครื่องหมายรากที่สามนะครับติดเครื่องหมายรากที่สามไว้เพราะว่าไม่มีอะไรเลยที่ตัวเหมือนกันสามตัวคูณกันได้ หกร้อยห้าสิบนะครับ ต่อมาอ้าวข้อที่เป็นเศษส่วนนะครับก็ หาเหมือนปกติครับก็คือหาตัวเศษแล้วก็หาตัว ตัวส่วนนะครับหาตัวเศษแล้วหาตัวส่วน อ้าวอะไรเอ่ยตัวเหมือนกันสามตัวคูณกันได้ ยี่สิบเจ็ดนั่นก็คือ สามคูณสามคูณสามใช่ไหมส่วน หกสิบสี่ล่ะอ้าวเครื่องหมายส่วนทำไมเป็นแบบนี้ เออ หกสิบสี่ล่ะ ก็คืออะไรครับ สี่คูณสี่คูณสี่ใช่ไหม นี่นะครับสี่คูณสี่คูณสี่อันนั้นก็จะได้เป็นลบ สามส่วนสี่ ทั้งหมดยกกำลัง สามนะครับคูณกันสามตัวดังนั้นนี่มันยกกำลังสามยังยกกำลังสามแล้วดังนั้นก็ รากที่ ดังนั้น ราก ที่ สามของ ลบยี่สิบเจ็ดส่วนหกสิบสี่ คืออะไรครับ คือลบสามส่วนสี่นั่นเอง นะครับลบสามส่วนสี่ ต่อไปสองร้อยสิบหกนี่ก็แยกหาเหมือนเดิมสองร้อยสิบหกมันคืออะไรนะครับ มันคือหกคูณหกคูณหกใช่ไหมเมื่อกี้นี่ที่เราทดดูนะครับหกคูณหกคูณหก ส่วน อะไรเอ่ย อะไรยกกำลังสามได้ อ่าเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าก็คือเก้าคูณเก้าคูณเก้า ก็เท่ากับหกส่วนเก้าทั้งหมดยกกำลังสาม สรุปต่อครับดังนั้น ราก ที่ สามของ สองร้อยสิบหก ส่วน เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คือ หกส่วนเก้านั่นเองนะครับไม่ต้องไปตัดทอนนะครับถ้าเราตัดทอนในค่ามันจะ เปลี่ยนไปนะครับซึ่งมันไม่ใช่ถ้าเราตัดทอนเป็น อะไรเอ่ยสองส่วน สามเนี่ย รากที่สอง มันก็จะถอดจากอะไรครับแปดส่วนยี่สิบเจ็ดนั่นเองซึ่งมันคนละคนละตัวเนาะถ้าเราตัดทอนมันจะได้เป็น สองส่วนสามทีนี้ไอ้สองส่วนสามเนี่ยมันก็เกิดจากอะไร แปดส่วน ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมรากที่สามของแปดส่วนยี่สิบเจ็ดมันจะเท่ากับสองส่วนสามซึ่ง มันไม่ใช่เท่ากับตัวสองร้อยสิบหกส่วนเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นะครับเพราะนั้นไม่ต้องไปตัดทอนนะครับก็ตอบแค่ หกส่วนเก้าเลยนะครับต่อไปข้อ เจ็ด มีไหมตัวเหมือนกันคูณกันสามครั้งได้ สิบแปดกับคูณกันสามครั้งได้ห้าสิบไม่มีนะครับก็สรุปตอบเลยดังนั้น ที่ไม่มีนี่ก็คือจากที่เราทดเมื่อกี้นะครับในข้อที่หนึ่งนั่นแหละนะครับ ดังนั้น รากที่ สามของ สิบแปดส่วนห้าสิบ คืออะไรครับคือ ก็ติดอยู่ในค่ารากที่สามไว้นะครับสิบแปดส่วน ห้าสิบนี่รากที่สามของสิบแปดส่วนห้าสิบ นะครับต่อแบบนี้ ต่อไปข้อแปดนะครับ ข้อแปดเมื่อกี้เราทดไปแล้วอะไรเอ่ยคูณกันสามครั้งได้ ได้แปดนะอย่าเพิ่งดู ตัวที่มันเป็นเส้นยมนะครับเรามองเป็นจำนวนเต็มก่อนคือเลขแปด แล้วอะไรล่ะคูณกันสามครั้งได้แปดมันคือสองคูณสองคูณสองนะครับทีนี้มันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ สามตำแหน่งเวลาคูณกันเราต้องเอามารวมกันให้มันเป็นทศนิยมสามตำแหน่งใช่ไหมมันก็จะแบ่งออกเป็นทศนิยมละ หนึ่งตำแหน่งใช่ไหมครับก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดสอง ก็ ศูนย์จุดสอง นี่เห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดสอง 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 คูณกันสามครั้งนะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุด ศูนย์จุดแปด นะครับ <coughs> นี่ต้องแบ่งออกเป็น ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง นะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสาม ดังนั้น ราก ที่ สามของ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด คือ ศูนย์จุด สอง นั่นเองนะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ ตัวเหมือนกันสามตัวคูณกันได้ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด นะครับการคูณทศนิยมก็เรียนไปแล้วเนาะในม หนึ่ง นะครับวิธีการมองก็ มองง่ายๆมันมีสามตำแหน่งมันก็จะแบ่งออกเป็น ตัวละหนึ่งตำแหน่งนะครับให้ครบสามตัว นะครับต่อมาข้อห้าอ่ะข้อเก้า ศูนย์จุด ศูนย์ห้า เนี่ยเห็นไหมมันต้องแบ่งออกเป็นกี่ตำแหน่งอ่ะกี่ตัวครับสามตัวใช่ไหมสามตัวแต่ มันมีแค่กี่ตำแหน่งมันมีแค่สองตำแหน่งมันจะแบ่งยังไงมันเท่ากันได้ ถูกต้องไหมครับและไอ้ห้าเนี่ยไม่มีอะไรที่ตัวเหมือนกันสามกันอ่าสามตัวคูณกันได้ห้าเลย นี่วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับดังนั้นเราก็ตอบได้เลย ดังนั้น รากที่ สามของ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คือ ก็ตอบอยู่ในค่ารากนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า รากที่สามของ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเอง ตอบแค่นี้ติดอยู่ในค่ารากไว้นะครับ ต่อมาข้อสิบ เห็นทศนิยมก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับก็ให้มองแค่จำนวนเต็มก่อนจำนวนเต็ม เมื่อกี้เราทดไปแล้วว่าอะไรเอ่ยมันคูณกันสามครั้งได้ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้ามันคือเก้า คูณเก้าคูณ เก้าใช่ไหมครับคูณกันสามครั้งได้ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าทีนี้ มันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ หกตำแหน่งใช่ไหมนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตำแหน่งมันก็ต้องแบ่งออกเป็น ทศนิยมละตัวละกี่ตำแหน่งครับตัวละสองตำแหน่งเพื่อให้มันครบ สามตำแหน่งนะครับ นี่ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า อ่าบางคนงงนะครับว่าทำไมต้องแบ่งก็มันต้องเท่ากันไง ศูนย์จุดศูนย์เก้า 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 เท่ากัน ถ้าอันนี้แบ่งเป็นสามตำแหน่งอันนี้เป็นสองตำแหน่งนี้เป็นหนึ่งตำแหน่งเนี่ย มัน คูณกัน ได้เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดสองเก้าก็จริงแต่ตัวมันเหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนนะไม่เหมือนอันนี้ก็เป็น นี่ คูณ เนี่ย ครบหกตำแหน่งเหมือนกันแต่ตัวเหมือนกันไหมครับไม่เหมือนนี่สามตำแหน่งอันนี้สองตำแหน่งนี่หนึ่งตำแหน่งตัวก็ต่างกันแล้วเขาจึงมีเงื่อนไขว่ารากที่สามต้องตัวเหมือนกันคูณกัน กี่ครั้งครับสามครั้งนี่ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ เก้า ทั้งหมดยกกำลังสามนะครับ สรุปตรงนี้นะดังนั้น รากที่ สามของ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ สอง เจ็ดสองเก้า เนี่ยทำไมเขียนผิด บ่อยจาก ศูนย์จุดเจ็ดสองเก้า คือ อะไรครับ ศูนย์จุดเก้า นั่นเองนะครับแหมก็ตอบแค่เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์เก้า เอ๊ะวันนี้เป็นอะไรทำไมเขียน ผิดบ่อยจังอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์เก้า โอเคครับนะครับก็สิบข้อเนาะ อ่านะครับการหาค่ารากที่สามเอาง่ายๆก็คือนึกถึง ตัวเลขอะไรก็ตามที่มันคูณกันสามครั้งหรือมันยกกำลังสามเนี่ยแล้วได้ตัวนั้นนะครับแล้วก็ตอบได้เลย นะครับตอบได้เลยอย่างเช่นอ่าไอ้แปดเนี่ยรากที่สามของแปดเนี่ยคืออะไร รากที่สามของแปดแล้วก็นึกว่าเอออะไรว่าคูณกันสามครั้งแล้วได้แปดอะไรหรืออะไรคูณยกกำลังสามแล้วได้แปดมันก็คือสองคูณสองคูณสองใช่ไหม นี่ได้แปดนะครับเพราะนั้นเหมือนกันสามตัวก็ดึงออกมาหนึ่งตัวก็ตอบ สองรากที่สามของแปดก็คือสองนั่นเอง นะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับ แบบฝึกหัด สองจุดสี่ ข้อไก่นะครับ หากมีข้อสงสัยหรือผิดพลาดประการใดนะครับก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความ รู้ความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ